โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆ ให้กับทุกคนนะครับ ที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็อาจจะดูไปเพลินๆก็ได้นะครับ โอเค trick ของวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับพลังตรงนี้นะครับอ่าในการลง dungeon เหลืองถุย ในการลงดันเหลืองหรือว่าดัน Corrupted นั่นเองนะครับ ต้องมีแต้มทั้งหมด เก้าร้อย นะครับ ถึงจะลงขั้น Stalker ได้ครับผม อ่า ก็จะใส่เซต อ้าว มันขาดนี่ ใช่ไหม ปกติเราก็จะไปซื้อของใหม่ถูกไหมเออ มันก็จะเสียตังค์สองต่อสามต่อใช่ไหมเพราะเรายังไม่รู้พลังของตัวเองถูกปะให้มาข้างในนี้นะฮะอ่าเซตที่เราใส่ครับ เราใส่เท้าเสื้อหัวอะไรนะครับ ก็ไปหาอัพแต้มแดงดูนะ นี่ แต้มแดงตัวนี้อัพไม่ได้นะครับ เท้าสู้เลยตอนนี้ เออหัว หัวได้นะครับ อัพไปก่อนเลย อ่ะสามห้าแล้ว ขึ้นยัง อ่ะยังขาดอีกสี่ขาดอีกห้าหน่วยนะห้าหน่วย เดี๋ยวไปดูเสื้อ เสื้ออ่ะสี่หน่วยสี่อัน อัพไปได้ขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นนะ ขาดอีกห้าหน่วย เอาเดิมเลย <laughs> ช่วยได้จริงไหมเนี่ยเป้ช่วยได้ช่วยได้ พี่ลองมาแล้ว อ่ะไหนทอม ทอมอยู่ไหนทอม อ่าโอเค ขึ้นมาหนึ่งนะครับ ก็ยังขาดอยู่ดีนะครับ โอเค คราวนี้เราไม่ต้องไปซื้ออะไรใหม่ครับผม มาตรงนี้ สังเกตอุปกรณ์นะครับ ชิ้นไหนที่ยังเป็นขั้นธรรมดาแบบนี้นะครับ หรือว่า outstanding หรือว่าขั้น good นะ ที่ยังไม่เป็น excellent แบบนี้ อ่า เรามาที่ร้านซ่อมของที่เคยซ่อมนะครับ คลิกไปช่องที่สามฝั่งนี้นะครับ กดของได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นที่มันจะเพิ่ม IP ให้เราได้ ก็คือหัวเสื้อเท้าผ้าคลุมอาวุธรองผ้าคลุมอาวุธรองอาวุธหลัก แต่ทีเนี้ยเสื้อกับอาวุธผมเนี่ยเป็น Excel แล้วคือถือว่าเป็นที่สุดแล้ว เพราะถ้าจะทำเยอะกว่านี้เสียแพงครับ ทำแค่นี้พอ ผมก็จะใส่หัว ผ้าคลุมอาวุธรอง รองเท้าเข้าไปนะครับ ดูนะ ใช้เงินแค่ สามพัน เองครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ กด reroll ครับ อ่าเห็นไหม ก็จะกลายเป็น Excel นะครับ สองชิ้น เป็น outstanding อีก สองชิ้น อันนี้เราก็ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราได้แต้มแล้ว เก้าร้อยเจ็ด โอเค เท่านี้เราก็ไปลงดันเหลืองได้แล้วครับ ก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เลยนะครับ ส่วนบีไฟที่ผมเล่นอันนี้ก็โหดนะ ลองไปเล่นกันได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เลยครับ สวัสดีครับ